ปาดพี่น้องแบบงามเลยปาดบ่คิดว่าสิพ้อเนาะ
ครับผม
โอ้ยดอกคนแตกเนาะคนแห้งนะ
แห้ง
ปาดเห็ดไข่โอ้ยปาดปาดปาดพี่น้อง ปาดมาพ้อเห็ดไข่โอ้ยพ้อเห็ดไข่นานี่นี่ซ่อนคักเด้อพี่น้องโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เดือนธันวาครับพี่น้อง
โอ้ยดอกแบบใหญ่อะ โอ้ยพี่น้อง ปาด เห็ดนานี่มีดอกแบบใหญ่โอ้ยพี่น้องคักเนาะโอ้ย
ได้ปนได้ปน อุ่นดอกหนึ่งคือกัน อุ่นอีกดอกหนึ่ง
โอ้ยของหอม โอ้ยหอมหอมเลยพี่น้อง ดอกนึงจ้า โอ้ยเลาะแถวบ้านเด้อจ้ะนี่พี่น้อง โอ้ย บ่ได้เอามีดมานำเนาะ
ครับผม
ปาด
สองดอกปนละครับ
โอ้ยสองดอกปนหอมหอมเลยพี่น้อง โอ้ยหอมคักโอ้ยดีใจหลายเด้นี่ คิดว่าสิพ้อเด้อจ้ะ เห็ดไข่พี่น้อง ของหอมมาแล้วนี่ เป็นเห็ดไข่ขาวใหญ่เนาะไข่เขียวนี่นะไข่พ่น พี่น้องบ่คิดว่าสิพ้อ ปาดพ้อสามจุ่มเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมครับผม
ใกล้สิปีใหม่แล้วเนาะจ้าพี่น้อง นี่มา น้องจ๋าพามาเลาะเห็ดดินจ้ามาลองเก็บเห็ดน้ำหมอเบิ่งเนาะจ้าอากาศก็เริ่มสีเย็นๆจักหน่อย นี่ มาเลาะเบิ่ง เห็ดขาวดินเนาะจ้าพี่น้อง หมองมันเคยออกเนาะ อุ้ยหลายเลยจ้ะมา
ครับผม
ก็สิเป็น ดินสีแห้งๆแน่เด้อจ้ะพี่น้องแต่ดอกยังตูมเนาะ เฮ้ย เบิ่งพี่น้อง ทางขี้ดินขึ้นเนาะ โอ้ย โอ้ยดอกแข็งๆเด้อนี่ โอ้ยงามๆจ้ะพี่น้อง โอ้ยมองนี่หลายดอกเลยจ้ะพี่น้อง แม่นเบิดเลย พี่ เนาะ
ครับผม
เก็บเลยเนาะจ้ะ งามๆเลย แกงหวานๆเนาะ
แซ่บเหมือนกัน
เห็ดขาวดินโอ้ยทางเหนือเพิ่นมักแท้เด้นี่ เพิ่นเก็บแต่เห็ดขาวเองเนาะ
แม่น
เฮาไปเชียงรายเพิ่นเอาแต่เห็ดนี่เอง อีก
ของตีนดอกหนึ่ง
ใส่ ใส่ โอ้ยนี่ตูมหนึ่ง โอ้ยขวยจิโปมกับนี่ ตุ่มๆเนาะ
ครับผม
โอ้ยพี่น้อง งามๆเลยเนาะจ้ะ ตุ่ม อยากสีแห้งๆ แน่เนาะ
ครับผม
อุ้ย สองพุ่นตัวนี้ อุ้ย งามๆ เลย นี่ โอ้ย เพิ่นออกหลายอยู่เนาะ แต่หั้นเพิ่นแห้งเบิดนี่มึง หมอกบ่แห้งเนาะจ้ะ เคลียร์ถืกเพิ่นล้ม โอ้ย กำลังตุ่มๆ เลยเนาะๆ
ตุ่ม
โอ้ย งามๆ เลยพี่น้อง
ครับผม
ต่อเนื่องเลยเด้อจ้ะ โอ้ย ดอกงามเลย โอ้ย ลูกกำลังตูมเลย ห่มเพิ่นเนาะจ้ะนี่ โอ้ย เอาได้ ดอกงามๆ เลย บ่มีคนมาเนาะ หอมคือจั่งเห็ดข่ายเห็ดไข่เลย โอ้ย แห้ง บ่ต้องเอาดอกเนาะ ดอกนี้ นี่
ถึงเพิ่นจะบ่ค่อยเฒ่า แต่ว่ามันสิเหี่ยวไปเลยนะ แห้ง
บ่ได้เฒ่าดอก พู้น เออ เอาดอกนี้ก่อน งามๆ เลย มีดอกหนึ่ง <laughs> โอ้ย แห้ง โอ้ยนี่เด้ดอกนึง อันนี้เหี่ยวบ่
งาม
เหี่ยว โอ้ยงามๆเลย ป๊าดพี่น้องบ่คิดว่าสิพ้อเด้อจ้ะ เห็ดไข่พี่น้อง ของหอมมาแล้วนี่ เป็นเห็ดไข่ขาวใหญ่เนาะไข่เขียวนี่ไข่พ่น พี่น้องบ่คิดว่าสิพ้อ ป๊าดพ้อสามจุ่มเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยสุดยอดเลย
แต่เพิ่นสิแตกแน่เนาะเพอดินแก่น
โอ้ย โอ้ย ขย้อนซ้ำนี่เพิ่นออกให้ตัวนี่ โอ้ยพี่น้อง
หอมๆ
โอ้ยงามคักเลย โอ้ยบ่คิดว่าสิพ้อเนาะ
ครับผม
เอ้ยสุดๆๆหอมๆเลยจ้ะ
ครับ
ป๊าดพี่น้องแบบงามเลยป๊าดบ่คิดว่าสิพ้อเนาะ
ครับผม
โอ้ยดอกคนแตกเนาะคนแห้งนะ
แห้ง
ป๊าดเห็ดไข่ เห็ดไข่ใกล้ปีใหม่แล้วโอ้ยเบิ่งเนาะ
ครับผมอากาศเย็นดีแห้งเลย
โอ้ยงามแห้งเลยนี่
ครับผม
ขาบักใหญ่ หอมๆป๊าดนี่อันนี้สงสัยเศษข้าเจ้าเก็บไปเนาะ นี่ดอกมันหักไว้ โอ้ยขาลอน เบิ่งตูมบักงามนึงพี่น้องเห็ดไข่เด้อนี่
หอมๆครับผม
โอ้ยตูมุอยู่ โอ้ยปาดปาดปาดพี่น้อง ปาดมาพอเห็ดไข่โอ้ยพอเห็ดไข่นานี่นี่
เดือนธันวา
อ่อนซ่อนคักเด้อพี่น้องโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เดือนธันวาครับพี่น้อง
โอ้ยดอกแบบใหญ่อะ โอ้ยพี่น้อง ปาด เห็ดนานี่มีดอกแบบใหญ่โอ้ยพี่น้องคักเนาะโอ้ย
ได้ปนได้ปน ปุ่นดอกหนึ่งคือกัน ปุ่นอีกดอกหนึ่ง
โอ้ยของหอม โอ้ยหอมหอมเลยพี่น้อง มีดอกนึงจ้า โอ้ยเลาะแถวบ้านเด้อจ้ะนี่พี่น้อง โอ้ย บ่ได้เอามีดมานำเนาะ
ครับผม
ปาด
สองดอกปนละครับ
โอ้ยสองดอกปนหอมหอมเลยพี่น้อง โอ้ยหอมคักโอ้ยดีใจหลายเด้นี่ โอ้ย
ไปครับไปรอต่อ
ไปไปไป โอ้ยเบิ่งพี่น้อง เหี่ยวแห้งเบิดนี่เอามา เก็บบ่หันเนาะเดี๋ยวสิฝังเสือเพิ่นไว้นี่เนาะจ้ะ
ครับผม
โอ้ยเสียดายเนาะมีแต่ดอกใหญ่เบิ่งขาติล่ะ เบิ่งว่ะโอ้ยมาบ่ทันพี่น้อง ดอกเหี่ยวแห้งเบิดเนาะ โอ้ยได้ดอกดีจักดอกเนาะนี่นี่ ดอกนี้ก็เอาได้อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เหี่ยวแน่แต่เด้อ
มันคือว่าดอก
บ่
มันแห้งโพด
แห้งโพดเนาะเดี๋ยวค่อยฝัง นี่เอาดอกนี้เนาะ โอ้ย
มีได้อยู่ โอเค
โอ้ยพี่น้องเบิ่ง
แห้งทิ้งเบิดเลย
แห้งทิมเบิดพุ่นบ่แม่นน้อยๆเนาะ โอ้ยแห้งทิมเบิดเลย
แห้งทิ้งเบิดเลย
มาเอาแต่ดอกเอาได้เนาะจ้ะ ยังปักอยู่ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน
ตำปนตำปน
ดอกนี้ได้อยู่เนาะจ้ะ
ได้ได้ได้
โอ้ยแห้งแตกเบิด
อืม